การนำเข้าข้อมูลดาวเทียมรายละเอียดสูงจำแนกการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อจัดการปัญหาการเกิดไฟป่าในจังหวัดน่าน ที่มาและความสำคัญของปัญหา ไฟป่าคือไฟที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงธรรมชาติ เช่น เศษดิน จนเกิดไฟลุกไหม้ที่ปราศจากการควบคุม สามารถลุกลามต่อเนื่องไปได้อย่างอิสระเสรีโดยไม่มีขอบเขต ที่มาของการเกิดไฟป่า ปัจจัยทางธรรมชาติ ฟ้าผ่าเป็นหนึ่งในสาเหตุทางธรรมชาติที่ทำให้เกิดไฟป่า โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศแห้งแล้งและวัตถุติดไฟได้ง่าย เช่น ใบไม้แห้ง หญ้า และกิ่งไม้ สภาพอากาศแห้งแล้ง ฤดูแล้งที่มีความชื้นในอากาศต่ำและลมแรงทำให้ไฟลุกลามได้ง่าย สภาพแห้งแล้งมักเกิดในช่วงเวลาหนึ่งของปี โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีป่าหนาแน่น ปัจจัยทางมนุษย์ การเผาเพื่อเกษตรกรรม ในหลายพื้นที่เกษตรกรรมใช้การเผาป่าเพื่อดินสำหรับเพาะปลูก หรือการทำไร่หมุนเวียน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของไฟป่าในหลายประเทศ การล่าสัตว์ บางครั้งการจุดไฟเพื่อไล่สัตว์ออกจากพื้นที่ป่าก็เป็นสาเหตุให้เกิดไฟป่าลุกลาม กิจกรรมการท่องเที่ยวและการตั้งแคมป์ การตั้งแคมป์และใช้ไฟโดยไม่ระมัดระวัง เช่น การจุดไฟหุงอาหารหรือก่อกองไฟในพื้นที่ป่า อาจทำให้เกิดไฟโดยไม่ตั้งใจ การทิ้งก้นบุหรี่ การทิ้งก้นบุหรี่ในพื้นที่ที่มีวัตถุติดไฟ วัตถุประสงค์การศึกษา ทำความเข้าใจสาเหตุการเกิดไฟป่า ประเมินผลกระทบ วางแผนป้องกันและลดความเสี่ยง สร้างความตระหนักรู้ในสังคม เสริมสร้างการใช้เทคโนโลยี ประโยชน์ที่ได้รับ การศึกษาปัญหาการเกิดไฟป่ามีประโยชน์ในหลายด้าน ทั้งในเชิงสิ่งแวดล้อม สังคม และเศรษฐศาสตร์ การป้องกันและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การลดมลพิษทางอากาศ การปกป้องชุมชนและชีวิตมนุษย์ การจัดการทรัพยากร การวางแผนนโยบายและกฎหมาย การส่งเสริมการเรียนรู้และการวิจัย กรอบแนวคิด จำแนกการใช้ที่ดิน ระบุประเภทที่ดิน เช่น ป่าไม้และพื้นที่เสี่ยงไฟป่า เฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลง ตรวจสอบการบุกรุกป่าเป็นสัญญาณเตือน สร้างแผนที่ความเสี่ยง วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อแสดงพื้นที่เสี่ยงไฟป่าสูง ประเมินผลหลังไฟป่า ประเมินความเสียหายเพื่อวางแผนฟื้นฟู สนับสนุนการตัดสินใจกำหนดพื้นที่และทรัพยากรที่ต้องดูแล ใช้ GIS และ Mapping พัฒนาโมเดลคาดการณ์ไฟป่า ข้อมูลทั่วไปของพื้นที่ศึกษา ที่ตั้งและอาณาเขต จังหวัดน่านตั้งอยู่ชายแดนทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ทิศเหนือติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดอุตรดิตถ์ ทิศตะวันออกติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศตะวันตกติดต่อกันจังหวัดพะเยา สัญลักษณ์ภูมิประเทศ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่าและภูเขา พื้นที่ราบอยู่ทางตะวันออกตามแม่น้ำน่าน ภูเขาที่สำคัญได้แก่ ภูแวและภูคา แม่น้ำน่านไหลผ่านหลายจังหวัดก่อนบรรจบแม่น้ำปิงยาวประมาณ 300 กิโลเมตร สภาวะอากาศทั่วไป สภาวะอากาศจังหวัดน่านได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูหนาว ทำให้อากาศเย็นและแห้ง และลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ในฤดูฝน ทำให้มีฝนตกทั่วไป ฤดูกาล จังหวัดน่านมีสามฤดู ฤดูร้อน อากาศร้อนที่สุดในเดือนเมษา อาจมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฤดูฝน ฝนตกชุม โดยเดือนสิงหามีฝนมากที่สุด ฤดูหนาว อากาศหนาวและแห้งที่สุดในเดือนธันวาถึงมกรา อุณหภูมิ จังหวัดน่านมีอุณหภูมิเฉลี่ย 26 องศา ฤดูร้อนเดือนเมษาร้อนสุดเคยวัดได้ 44 องศา ฤดูหนาวเดือนธันวาถึงมกราหนาวสุดเคยวัดได้ 1 องศา ฝน จังหวัดน่านมีปริมาณตกเฉลี่ยปีละ 1,462 พื้นที่บ่อเกลือและดอยภูคา มีฝนตกถึง 2,400 ส่วนอำนาจเมืองมีฝนน้อย เฉลี่ย 1,263 ฝนตกมากที่สุดในเดือนสิงหา 241 และเคยวัดปริมาณฝนสูงสุดในหนึ่งวันได้ 254 ที่อำเภอทุ่งช้าง ที่ตั้งของสถานีอุตุนิยมวิทยาในจังหวัดน่าน ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาของจังหวัดน่าน มาจากสถานีตรวจอากาศน่านและท่าวังผา ซึ่งทำการตรวจสภาพอากาศและส่งรายงานไปยังกรมอุตุนิยมวิทยา สถิติอากาศถูกรวบรวมทุก 30 ปี และมีการตรวจสอบสภาพอากาศวันละ 8 เวลา พายุหมุนเขตร้อน จังหวัดน่านมีโอกาสถูกพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านอ่อนกำลังเป็นดิเปรสชัน ทำให้ฝนตกหนักและน้ำท่วมได้ ช่วงพายุมากคือสิงหาถึงกันยา ใน 72 ปีพายุผ่าน 40 ลูก ภาพที่นำมาทำการแปลงในโปรแกรมแล้วจึงเป็นภาพปีเคยถูกไฟไหม้ ปี 57 ถึงปี 66